คลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการอัปเดตความบันเทิงในรถยนต์ของ Alphard และ Vellfire นะครับ สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับผม คลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการอัปเดตความบันเทิงในรถยนต์ของ Alphard และ Vellfire นะครับ หลายๆคนเนี่ยกำลังอยากจะอัปเดตใหม่ให้มีความเทรนด์มากขึ้น หรือออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับ และไม่รู้ว่าในรถมีอะไรที่สามารถตกแต่งได้บ้าง คลิปนี้ครับผมคัดมาให้แล้วครับว่าเป็นอุปกรณ์ที่หลายๆคนเนี่ยเลือกใช้เลือกแต่งเรื่องของมัลติมีเดียและความบันเทิงรถยนต์ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มต้นที่ตำแหน่งของผู้ขับขี่กันก่อนนะครับรถส่วนใหญ่ออกมาเป็นจอญี่ปุ่นนะครับหลายๆคนก็คงไม่อยากถอดเปลี่ยนนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ตัวแรกที่นำครับก็คือเป็นกล่อง CarPlay Plus กับกล่อง CarPlay Pro ครับก็คือเราไม่จำเป็นต้องถอดเปลี่ยนวิทยุนะครับแต่เป็นการเชื่อมต่อสายทาง ยู เอส บี เพียงเส้นเดียวทางด้านนี้นะครับทำให้มีระบบ Android นะครับเข้าสู่หน้าจอโดยที่เราไม่จำเป็นต้องยุ่งอะไรกับตัวเครื่องครับถ้าเป็นรุ่น Plus เนี่ยจะเป็นแสดงผลแค่จอหน้าอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Pro ครับจะสามารถส่งสัญญาณภาพไปทางด้านหลังผ่านทาง เอช ดี เอ็ม ไอ รับชมพร้อมกันทั้งจอหน้าและจอหลังพร้อมกันได้ครับ กรณีที่สองนะครับผมเป็นการถอดเปลี่ยนจอใหม่ใส่ลงไป ซึ่งเป็นจอแบบตรงรุ่นครับที่ Humming เราคัดสรรมาเรียบร้อยครับเป็นตรงรุ่นทั้งเรื่องของดีไซน์ ชุดสายไฟและการรองรับฟีเจอร์ที่มาเดิมๆของรถอย่าง Rear Cross Traffic Alert ก็ยังทำงานอยู่นะครับการเปลี่ยนจอในข้อดีคือจอขนาดใหญ่ขึ้น ความละเอียดสูงขึ้น แล้วก็การทำงานเนี่ยเป็นระบบอยู่ภายใน เพราะฉะนั้นเวลาสั่งงานมันจะมีความลื่นไหลและการใช้งานที่ง่ายกว่าครับรองรับการเชื่อมต่อในการเอาสัญญาณภาพออกจากจอหน้าไปจอหลังเรียกว่ามีความคมชัดทั้งจอหน้าจอหลังพร้อมกันได้ครับ สำหรับผู้โดยสารกันบ้างนะครับผมไอเทมที่หลายคนเลือกใช้คือจอติดเพดานนะครับแต่แน่นอนครับถ้าจอหน้าเป็นจอญี่ปุ่นเนี่ยจอเพดานด้านหลังเรียกว่าลำบากทีเดียวครับเพราะเชื่อมต่อกันไม่ได้กรณีที่เราจะเชื่อมต่อจากจอภาพมาจอหลังได้หนึ่งจะต้องเป็นจอหน้าแบบ Android หรือ สอง ติดกล่อง CarPlay Pro แล้วนะครับสำหรับจอเพดานนะครับก็คือแบบ basic ก็คือจอที่รับภาพจากจอหน้ามาจอหลังรับชมพร้อมกันสั่งงานจากจอหน้ากับสองครับเป็นจอระบบ Android ครับที่เรียกว่ามีระบบในตัว ข้อดีคือทางด้านหลังสามารถสั่งงานด้วยรีโมทไร้สายได้ สั่งงานด้วยเสียงอย่าดูคลิปไหน พูดใส่ไมค์ได้เลย และจะทำให้เราค้นหาคลิปต่างๆได้ง่ายสะดวกมากยิ่งขึ้นครับรวมไปถึงครับจออีกบางรุ่นที่มีระบบทัชสกรีนบนหน้าจอครับเราสามารถกดใช้งานต่างๆได้เหมือนแท็บเล็ตขนาดใหญ่บนรถเลยครับการมีระบบทางด้านหลังของตัวเองนะคือคอนเซ็ปต์ของ Humming ในการนำเสนอ เพราะว่าข้างหลังสามารถสั่งงานได้เองครับ และด้านหน้าสามารถเปิดมีเดียแยกกัน เช่นเปิดแผนที่ข้างหลังอยากดู YouTube การเดินทางสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ และเพื่อความสะดวกและการใช้งานทางออนไลน์ที่มากขึ้นครับ ทาง Humming เราจะมีระบบอินเทอร์เน็ตพร้อมซิมนะครับที่สามารถใช้งานทันทีเมื่อเราสตาร์ทรถเมื่ออุปกรณ์ติดนะครับจะเชื่อมต่อเน็ตสัญญาณเข้ากับตัวจอหน้าและจอเพดานให้พร้อมใช้งานทันทีที่เรียกว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งเปิดปิด hotspot หรือว่าใช้ Pocket Wi-Fi ให้ลำบากเลยครับ และเพื่อความปลอดภัยและการขับขี่ที่ง่ายมากยิ่งขึ้น เรามีชุดกล้องแบบ ส สามร้อยหกสิบ องศาแบบตรงรุ่นเลยนะครับ ติดตั้งได้อย่างง่ายและสวยงามไม่ต้องทำการเจาะตัวรถใดๆนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถเห็นรอบทิศทางของตัวรถ ทั้งแต่เราสตาร์ทรถเราขับเคลื่อนนะครับ และกล้องตัวนี้นะครับจะมีระบบบันทึกภาพด้วยทำให้เราสามารถเก็บบันทึกเลยครับว่ารอบรถของเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างครับ นอกจากชุดมัลติมีเดียที่เราแนะนำไปแล้วนะครับ ที่ Humming เราจะมีชุดเครื่องเสียงครับ เป็นลำโพง power amp subwoofer หรือแผ่น damp ที่สามารถสร้างเสียงที่มีความไพเราะจากระบบเดิมๆได้ครับ รวมไปถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆครับ อย่างเช่นพวกปลั๊กชาร์จ Quick Charge หรือ พี ดี เพื่อเราสามารถใช้อุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็วที่ Humming แล้วก็มีอยากได้ของแต่งแบบไหนที่เป็น High Technology แนะนำมาที่เราครับผมที่ Humming Car Studio ครับ